ว้าว ตั้งแต่ไป ต่างจังหวัดมา กลับมากรุงเทพ วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ รู้เห็นนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง ไปต่างจังหวัด เชียงราย เชียงรายเนาะ ไปด่วนๆเหมือนกันแหละ กลับมาก็ด่วนเหมือนกัน มนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ณแห่งหนตำบลใด เรื่องสุขภาพโอ้ยร้ายกาจมากนะครับ ไปไหนก็ต้องไปช่วยผู้คน ทางตรงทางอ้อมได้เร็วได้ช้า ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไปล่วงรู้ในสิ่งที่ไม่สมควรจะ เกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยแค่ปวดหัวอย่างเดียวนะ แค่ปวดหัวนะ ก็ถูก การแพทย์แผนตะวันตกวินิจฉัยว่า เส้นเลือดอุดตัน สุดท้ายแล้วก็มาจัดการ ผ่าตัดผ่าต่อ ในที่สุดแล้วก็ นอนอยู่ตั้งเป็นปีๆโอ้ย นับวันที่จะกลายเป็นผักเป็นปลาไป กลับเข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร ก็มาล่วงรู้นู่นนี่นั่น พอเวลาก็นำมาขึ้นเตาชั่งนั่งพิจารณาดูนะฮะมนุษย์เราเนี่ย มันไม่มีเส้นแบ่งกันเลยเนี่ย นะ เอาเป็นว่า ระหว่างท่านกับผมกันแล้วกัน มันไม่มีเส้นแบ่งกันได้ไงกันระหว่างจะแบ่งกันตรงไหนกันใช่ไหม เส้นแบ่ง มันคงยากเนาะ จะขีดเส้นแบ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าผมจะบอกว่า ไอ้เส้นแบ่ง ของกันและกันเนี่ย ผมว่ามันมันน่าจะเริ่มต้นที่ความคิดนะ คิดว่าเราคือใครเขาคือใคร ใช่ไหม เรามีสถานะอะไร เขามีสถานะอะไร นะ ใช่นะ ถ้าหากว่ารู้จักคำว่าสถานะ ภาพของแต่ละ ตนแต่ละบุคคล แต่ละโอกาสแต่ละสถานที่ มันน่าจะเป็นจุดแบ่งหรือเส้นแบ่งได้ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่รู้จักสถานภาพของตัวเองแล้วก็ หาจุดแบ่งไม่เจอครับ เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นล่วงล้ำก้ำเกิน อาณาจักร <laughs> ส่วนตัวเนี่ยครับหรือล่วงล้ำเกินสิทธิส่วนบุคคล โดยเฉพาะยิ่ง ไม่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พี่กับน้องเนี่ย จริงอยู่ในครอบครัวกันดูเหมือนว่าจะไม่มีเส้นแบ่งจริงๆแล้วต้องมีเส้นแบ่งนะเพราะว่ามนุษย์เนี่ย มันมีส่วนหนึ่งเป็นเป็นเรื่องเป็นราวคือเรื่องคำว่าส่วนตัว นะ ถ้าหากว่าจัดสรรคำว่าส่วนตัวของเราเองได้ในกรอบหนึ่ง เขาก็ จะต้องมีส่วนตัวในกรอบของเขาเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่บอกกับเรา แต่ถ้าหากว่าเราบอกเขาได้ มันก็ดี แต่ถ้าบอกไปแล้ว เขาก็ไม่ยอมรับอีก ไอ้ตรงนี้มันจะยุ่ง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับสำนึกเนาะ สำนึกของแต่ละบุคคลว่า จะ มีสถานะเป็นเช่นไร มีเส้นแบ่งกันหรือไม่ระหว่าง สามีภรรยาเหมือนกันนะครับ มันมีจุดหนึ่งที่มันรวมกัน แล้วมันก็มีแบ่งจากกันได้เหมือนกันนะครับ พี่กับน้องก็เหมือนกันแหละ นะ ลูกกับแม่ ลูกกับพ่อ ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าหากว่าเรารวมเป็นเป็นหนึ่งเดียวมา ดูเหมือนว่าไม่มีเส้นแบ่งแต่เวลาแยกแล้วเนี่ยฮะมารวมใหม่เนี่ยฮะแต่ต้องมีเส้นแบ่งคำว่าเส้นแบ่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นสำนึก รับผิดชอบชั่วดี ของตัวตน บุคคล ในกลุ่มย่อยในกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่ก็คือเรื่องของสังคมทีนี้ อาจจะเป็นการใช้ สถานที่ที่เป็นสาธารณะ เช่นถนนหนทางนี่เป็นต้น บางทีแค่นิดเดียวนะฮะก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน แม้แต่การประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกัน ก็ล้ำเส้น กันและกัน บางที ผู้นำกับผู้ตามอีกแล้ว ถ้าหากว่าไม่เข้าใจสถานะกันและกันเนี่ย ผมว่ามันยุ่งเนี่ยยุ่งไปทุกเรื่องนะ สุดท้ายก็เลยบอกว่า เรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็เกิดการทะเลาะกัน ย้ำ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็เพราะเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยจึงมีเรื่อง บ้านเรา ดอท ทีวี นี่จึงมีเรื่อง มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาแชร์กัน ว่า ท่านที่อยู่หน้าจอในขณะนี้ คงไม่ใช่เป็นตัวก่อกวนใครต่อใครเนาะ เพราะว่ารายการที่นี่เคยบอกเล่ากับสิบว่า เมื่อเราอยู่ในส่วนตัวของเราคนเดียวเนี่ยฮะ มันเป็นอิสรภาพในบ้านเรา จะอยู่ยังไงจะทำอะไรต่างๆนะก็ย่อมได้กรณีที่อยู่คนเดียวนะฮะโอกาสจะอยู่คนเดียวเนี่ยในครอบครัวเนี่ย เดียวจริงๆนะฮะ ก็คือในห้องน้ำ หรือว่าในห้องนอนส่วนตัวอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอยู่คนเดียวเดียวจริงๆ แต่ถ้าหากว่าออกจากห้องน้ำออกจากห้องนอนแล้ว มันก็ไม่น่าจะใช่คนเดียวนะเนี่ย ใช่นะ เรื่องอย่างนี้ต้องแยกให้ออกนะครับสำหรับท่านที่อยู่ บ้านท่าน จะมีกี่คนก็ตามทีในครอบครัว ถ้าแยกไม่ออกแล้วมันก็จะล้ำเส้นกัน นะล้ำเส้นก็คือล้ำความรู้สึกล้ำความนึกคิดนี่แหละครับ อากับกิริยาแม้แต่วาจาเนี่ยฮะก็จะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการ ทะเลาะเบาะแว้งกันนี่ในกรอบของครอบครัวนะฮะทีนี้พอเวลาไปสังคมข้างนอกเนี่ย จะไปไหนก็ได้ ผมเคยพูดเสมอว่าไอ้บ้านเรา ดอท ทีวี เนี่ย เวลาไปข้างนอกให้นึกถึงสังคมหกสิบ นะ เราเอาสี่สิบเราใช้แค่สี่สิบก็พอ จะใช้ถนนทางโดยการผู้ให้ ไม่รู้ออกจากสังคมน่ะให้นึกเป็นผู้ให้อยู่ จะให้อะไรก็ ก็สุดแล้วแต่เถอะให้ทางแก่ผู้อื่น ให้เขาไปก่อน นะให้เขากินก่อน ให้เขาใช้ก่อน ประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นของใช้นะฮะ ลงเรือเหมือนกันให้เขาลงไปก่อน จนกระทั่งมัน เหมือนสมควรแก่เหตุแล้วนะฮะค่อยลงไปแปลว่าให้ผู้อื่นเขาหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ดีหกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำได้ไหมครับ ถ้าหากว่ามีภาวะทางใจเป็นเช่นนี้นะฮะ เรา จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกเนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหาของสังคม นะฮะ ใช่นะ ลองหยิบสิ่งนี้มาเป็นสิ่งที่ตระหนักในชีวิตประจำวันหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่ามนุษย์มันอยู่คนเดียวไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อเวลาอยู่คนเดียวไม่ได้เวลาไปอยู่กับผู้อื่นเขาถ้าหากว่าเราไม่มี ขอบเขตของเส้นเราเอาไว้เนี่ยครับ นะเราควรจะมีขอบเขตเส้นของเราเอาไว้ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามานะครับ ถึงเขาจะเข้ามาแล้วก็ถอยไปหน่อยนึงประมาณนั้นนะครับ <laughs> พอไหวไหมครับ อืม บางทีถอยไปมันก็ นะตกเหวสิครับ นะ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับที่ว่าเนี่ย ใช่ไหมเพราะว่า มันเพียงแค่ให้โอกาสให้ที่ยืนแก่คนอื่นเขาก่อน ได้ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยสถานที่ที่เป็นสาธารณะนะ ให้ที่อื่นของคนอื่นเขาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วปล่อยใจไปให้เขาไปก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเอาแค่สี่สิบ นะนี่ก็คือการขีดเส้นแบ่งนั่นเองครับ ในใจของเรา คนอื่นเขาจะทำไม่ได้อย่างเราก็ ก็คือเขาเนาะ เพราะฉะนั้นจึงสิ่งเนี้ยถึงจะบอกต่อๆกันไป ให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสังคมมันจึงจะน่าอยู่น่าอาศัย ถ้าหากว่าสังคมมันเหลวแหลกไปหมดนะ ไม่ว่าท่านก็ตามผมก็ดีก็ไม่อยากจะออกจากบ้าน ไปสถานที่เป็นสาธารณะ ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ไปที่ส่วนบุคคลก็ตามเทีย นะเช่นศูนย์การค้าย่านการค้าเหล่านี้เป็นต้น จะบอกว่าสาธารณะกึ่งบุคคลก็ว่าน่าจะว่าได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่ชุมนุมผู้คนต่างๆนานา ในลักษณะของการจับจ่ายซื้อขายสิ่งของต่าง ถ้าหากว่าเราไปสถานที่แห่งนั้นก็ไม่ต่างกันแหละครับ เพราะว่าในการเดินเสียดสี เบียดเสียดกันเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีใจแบ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะเกิดการปะทะปะทางกัน ใช่ไหม เดินชนกันมองหน้ากันพูดคุยกัน แล้วก็ไม่เข้าหูกันก็ชกต่อยกันโอ้ยมีเยอะเหลือเกินทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆก็รุ่นไหนๆรุ่นเด็กขนาดนี้ก็ยังตบต่อยจนนะครับแบบนี้ ถ้าหากว่า ผู้ใหญ่ในวันนี้นะฮะไม่พยายามออกมา โดยเฉพาะยิ่งผู้ใหญ่ที่มีอำนาจวาสนาเนี่ย ผู้ใหญ่ที่มี ศักยภาพทางสังคมเนี่ย ถ้าไม่พยายามออกมาเป็นตัวอย่างของผู้คนหน่อยนะครับแม้ว่า บ้านเมืองเราก็มีกระทรวง วัฒนธรรมใช่ไหมครับ เนี่ยกระทรวงนั้นนะฮะควรที่จะมี เป็นตัวตั้งตัวตีหน่อยครับ ว่า บุคคลที่จะเป็นตัวอย่าง พอบ้างมีไหมประกาศสิครับ มีไหม คนรุ่นไหนก็ตามที ใครบ้างที่อยากจะเป็นบุคคลตัวอย่างของคนในสังคมในระดับต่างๆเนี่ย ก็ประกาศตัวตนออกมาแล้วก็สนับสนุนเขาบางเรื่องบางอย่างให้เขาได้ ประพฤติปฏิบัติ ต่างๆเหล่านี้ผมว่ามันน่าจะเกิดเป็น เป็นเป็นเป็นรากฐานที่ดีในวันหนึ่งข้างหน้านะครับ จะปล่อยปละละเลย ละเลยไปสังคมเป็นยังไงก็แล้วแต่ แล้วจะอยู่ยังไงฮะต่อไปในวันข้างหน้า ยิ่งมนุษย์มัน เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายหลายหลากมากนะครับ แต่ละต่างชาติที่จะเข้ามาบ้านเมืองเรา ไม่ว่าจะเป็นสมาคมอาเซียน หรือว่าจะเป็นสมาคมโลกทุกวันนี้มันปิดกั้นไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อปิดกั้นไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะ ใช่ไหมฮะ มันต้องวางรากฐานให้เป็น ให้เป็นโครงสร้างใหญ่เหมือนกันนะ ครั้นจะเอาตัวรอดตัวใครตัวมันเนี่ยโอ้ไม่ไหวแล้วครับสุดท้ายแล้ว คงจะลำบาก ปลาใหญ่ก็กินปลาเล็กอยู่ร่ำไป คนที่มีโอกาสมากกว่า ก็เลยทำลาย ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมโดยที่ไม่รู้ตัว ฉะนั้น เรื่องอย่างนี้ สื่อมวลชนนู่นนี่นั่น ก็พูดไปก็เท่ากับเท่านั้นแหละครับ เราใช้คำว่าสิ่งที่พอจะมีอยู่ในส่วนส่วนที่ ทำกันได้บ้างนะครับ ก็ถือโอกาสนะฮะ YouTube บ้านเรา ดอท ที วี ก็พยายามทำในสิ่งนี้อยู่ เห็นควรประการใดเห็นดีประการใดก็ ก็แล้วแต่ว่าจะพิจารณากัน ในขอบข่ายพวกนี้นะครับ ความจริง ถ้าหากว่า จะใช้ภาษาดูเด็ดเผ็ดมัน จนกระทั่งไม่ เอ่อไม่อะไรนะไม่คำนึงถึง <laughs> อะไรนะ ดีชั่วถูกผิดไปกันใหญ่นะยิ่งไปจะจะไปกันใหญ่มากๆก็เลย ก็ไม่รู้จะว่าไง ก็ขออย่าให้มันเกิดขึ้นมามากนักนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ใดๆก็ตามว่า แอบมาเทื่องก็ทะเลาะเบาะแว้งกันตบตีกัน ใช่ไหมครับเห็นกันเยอะเลยยิ่งโซเชียลมีเดียออกมาแต่ละครั้งแต่ละที่เนี่ย จะเป็นผู้นำทางสังคม จะเป็นนักแสดงเรียกว่าดารงดาราเหล่านี้เป็นต้นโอ้ยยิ่ง ออกมาในทางที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมเยอะแยะมหาศาลเหลือเกินหรือว่าเขาอยากจะเป็นข่าวก็ไม่รู้นะ ไอ้ข่าวแบบนั้นมันเป็นข่าวที่ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นการสร้างสรรค์มั้งอยู่ได้ไม่นานนะครับแบบนั้นนะ เดี๋ยวก็วืบไปก็หายไป หรือว่ามีผู้คนต้องการอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ เพราะความคิดของคนหลังๆมาเนี่ยฮะมันไม่ค่อยจะยืดยาวคือไม่ได้วางอนาคตเอาไว้สักห้าปีสิบปียี่สิบปีสามสิบปี ทำนองนี้ครับไม่ได้วางรูปแบบนั้นเอาแต่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งจบสิ้นกันไปก็จบประมาณนั้นหรือเปล่า ถ้าคิดอยู่แค่นี้มันก็ ไปไม่รอดเลยครับผมว่านะ ก็คงจะลำบากในการที่จะ สร้างอะไรให้มันเกิดคำว่า เจริญงอกงามอย่างถาวรอย่างยั่งยืนเนี่ย นะ จิปาถะ นานาทัศนะ ก็ได้แต่บอกเตือนๆกันสำคัญแต่ว่าท่านจะอยู่หน้าจอเนี่ยฮะคงจะไม่เป็น อย่างที่ผมเล่าทั่วๆไปให้ฟังนะครับ ก็ขอได้โปรดอย่าเป็นเช่นนั้นก็แล้วกัน อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เป็น หลักเป็นแกนนะให้มีเส้นแบ่ง นะในสิ่งที่มันถูกต้องเอาไว้หน่อยครับอย่าไปล้ำผู้อื่นเขาจนเกินไป ใช่ไหมเป็นผู้ให้โดยเฉพาะยิ่งการให้อภัยเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ใน <coughs> สถานะอะไรนะต้องฝึกนะฮะ การให้อภัยโดยปกติต้องฝึกนะครับมันถึงจะกลายเป็นธรรมดาและธรรมชาติได้ แต่ถ้าหากว่าไม่ยอมฝึกปรือเลยเนี่ยโอ้ลำบาก ลำบากมาก ถ้าหากว่าไม่ยอมฝึกปรือไม่ยอม พิจารณามีแต่ จะเอาจะได้อย่างเดียวเนี่ยโอ้ลำบากแล้วครับ มันก็น่าเห็นใจ จะทำไงล่ะครับ ได้เพียงแต่บอกว่าน่าเห็นใจ จริงๆแล้วก็คือใจนะก็คือความคิดเนี่ยนะครับ ใช่นะความนึกคิดที่เรารู้เห็นกันแต่ ละวี่ละวันนะครับ นะก็ ลองลอง ใครควรดูนั่งมานั่งบ่นให้ฟังให้ใจแล้ววันนี้มันเปิดฉากใหม่ เพราะว่า บ้านเราเดอะทีวีตอนนี้ค่อนข้างจะ <laughs> มาในบทบาท ลีลาใหม่นะครับปรับปรุงครับ เป็นการปรับปรุง ทัศนียภาพ ปรับปรุงสถานที่ทำงาน เพื่อที่จะ อะไรนะ ทั้งภาพและเสียง นะ เหมาะประการใดควรประการใดก็ลอง คอมเมนต์หน่อยก็ดีครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่า พวกเราพยายามทำงานมีแต่กำปั้นหัวใจ ก็ได้เท่าไหร่เท่านั้นแต่เนื้อหาสาระจริงๆนะครับใน ไอ้บ้านเรา ดอท ที วี ก็พยายามบอกแล้วว่าเราจะเนื้ออยู่สี่ศาสตร์นะครับ มันมีวิทยาศาสตร์ นะก็คือศาสตร์ทางด้าน วิชาความรู้องค์ความรู้เนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะยิ่งสาขาฟิสิกส์ว่าด้วยเรื่องของพลังงานโดยแท้จริงนะครับ ศาสตร์ที่สองคือเรื่องของธรรมชาติ ศาสตร์ธรรมชาติ ศาสตร์ที่สามคือพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนนะฮะ ศาสตร์ที่สี่ก็คือจิตศาสตร์ <coughs> ด้านจิตนะฮะ เพราะฉะนั้นด้านจิตนี่เป็นด้านที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับทั้งสี่ศาสตร์นี้จะนำมาบูรณาการกันให้มันเกิดสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมต่อๆไปก็เชื่อว่า จะยืนอยู่ในส่วนพวกนี้แหละครับในการทำงานสำหรับ บ้านเรา ดอท ที วี นะตอนนี้ก็ ขอบข่ายออกกว้างขวางมากเราก็พยายามที่อยากจะ นำสิ่งดีๆให้ถึงบ้านท่าน จะอยู่ไหนก็ได้ เด็กก็ดูฟังได้ผู้ใหญ่ก็ดูฟังดี สุภาพบุรุษหรือสตรีฟังแล้วก็พินิจพิจารณา อย่ามาเชื่อผมจนกระทั่งเหตุเกินเหตุเกินปัจจัย แต่ทั้งหมดนั้นก็อยากจะให้ขบคิดพิจารณาร่วมกันนะฮะเพราะว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือสิ่งใดก็ตามที่ที่ผมนำมาเสนอผมก็เชื่อว่าก็ได้กรองกันพอสมควรแล้วล่ะครับกรองมากแล้วล่ะในการที่จะ ให้ขบให้คิดกัน นะเพราะอย่างน้อยสุดผมก็ อายุตั้งเจ็ดสิบเอ็ดปีเข้าไปแล้วนะครับ ใช่ก็ เจ็ดสิบเอ็ดปีก็รวบรวมมาเยอะเหมือนกันนะครับประสบการณ์ตรงก็ไม่ใช่เรื่องน้อยๆหรอกครับ แต่ขณะกันก็คิดว่าสิ่งที่นำเสนอมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ที่เน้นหนักกันมากที่สุดระยะนี้เวลานี้คือการเยียวยารักษาผู้คนโดยไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นมาช่วยเพราะว่ามีแต่พลังงานนั่นเองนะฮะที่ออกมาจาก ตัวตนของตัวเอง พลังงาน ผมใช้คำว่าพลังงานที่บริสุทธิ์ เป็นการค้นพบได้ ในตัวของเราเอง ก็แปลว่าผมเองเนี่ยค้นพบเองเพราะมันอยู่ในตัวเอง ซึ่งก็มีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะพบเพราะมันเป็นของเราอยู่ในตัวของเราใช่ไหมไม่ได้ไปใช้องค์ประกอบอย่างอื่นเลย ประมาณนั้นนะครับในการที่จะมา รักษากายใจ แล้วก็พัฒนาจิต นะ รักษาร่างกายร่างกายใครก็ตามที่บอบช้ำก่อนที่จะ ถูกการแพทย์แผนตะวันตกเล่นงานผมใช้คำว่านี้ก็แล้วกัน นะก็ ไปตรวจสอบจากเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นซะก่อน นะเสร็จแล้วก็มา รักษากายทางด้านนี้โดยการใช้พลังงานที่ว่ามันไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย มากมายก่ายกองเลยนะ เรียกกันว่า ไปตามเกิดตามมีประมาณนั้นนะครับ ใช่นะ แต่ถ้าหากว่าไป ใช้การเยียวยารักษาทางตะวันตกมามันสูญเสียเยอะเพราะว่าสิ้นเปลืองเยอะมากมากเหลือเกินนะครับ เอาเถอะ ถ้าหากว่าใครเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็ก็คงจะเป็นสิ่งที่ดีงามด้วยกันนั่นคือเรื่องราวของ สุขภาพนะครับ ย้ำเรื่องของกายก็คือร่างกายเจ็บป่วยนี่ครับ ใช่เรื่องของใจก็คือเรื่องผมนิคิด เรื่องสังคมก็คือเรื่องของใจ ใจ ใจสาธารณะ ใจสาธารณะ ใจอาสาอย่างเงี้ยนะ ใจสาธารณะใจอาสาเรียกว่ากายใจ กายใจสาธารณะกายใจอาสา ในการที่จะทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมอย่างเงี้ย ไม่ใช่จิตนะครับ จิตสาธารณะเนี่ยผิด ยังไงผมก็บอกว่าผิด จริงๆไม่น่าจะพูดคำว่าผิดถูกนะเนาะ แต่มันต้องพูดเพราะถ้าหากว่าผมไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะ จิตสาธารณะ จิตอาสา กำหนดจิต ใช่ไหม อะไรทำนองเนี้ยมีหลายจิตคำว่าจิตจิตเนี่ย ส่วนมากก็มักจะใช้กันฟุ่มเฟือยสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับสรุปกันแล้วกันจิตคือความสว่างความสว่างคือบุญบุญคือปัญญาจบ
มีคำถามจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ จากเฟซไลฟ์นะครับ เราจะมีวิธีคิดอย่างไร ถ้าหากเราต้องเจอกับสภาพแวดล้อมของผู้คนที่ชอบพูดจาให้ร้าย หรือยั่วยุให้เราเกิดอารมณ์ ครับผม ส่วน ท่านที่สองนะครับ ขอน้ำเป็นยาสักหนึ่งครั้งน่าจะดีนะครับ
<laughs> น้ำเป็นยาเนาะ <coughs> จะทำอย่างไร ถ้าหากว่าจะไปเจอมลภาวะ ทาง ทางโสตประสาทกันแล้วกันเนาะ เรียกว่ามลภาวะกันแล้วกัน วาจาเขาเป็นพิษ วิธีง่ายๆครับ ทางส่วนผมผมจะ ผมผมยึดตรงนี้ดีกว่าครับผมขออนุญาตใช้เป็นตัวอย่างผมก็แล้วกันว่า ผมเป็นคนที่ถูกเมียด่ามากที่สุด นะฮะ เอาเป็นว่า เขาด่าด้วยความหวังดี มองด้านนึงมันก็ใช่ นะ เขาด่าเราเพราะว่า เราไม่เคย ไปช่วยอะไรต่างๆนะเขา หรือว่าเขามองเราเห็นแก่ตัวก็ว่าได้ นะฮะไอ้ที่เขาด่าเราด่าเรา ไอ้ความจริงแล้ว ไอ้ความเห็นแก่ตัวมันก็ใช่นะ <laughs> มันก็ใช่จริงๆ <laughs> ผมมีรถใช้ส่วนตัวแต่เป็นหนุ่ม <laughs> ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรนะ แต่พอเวลามีแฟนมี ภรรยาเขาให้แล้วก็ผมไม่เคยบริการเขาจริงๆนะก็สมควรที่เขาด่าจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ยอมรับว่าเออถูกด่าเพราะฉะนั้นเมื่อยอมรับตรงนี้แล้วเขาด่าเรามาเราก็ไม่ถือสามันก็จบไปเพราะว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงๆอย่างเงี้ยนะฮะ อ่านะ แล้วก็ไม่ถือว่า เป็นเป็นมลพิษมลภาวะแหละครับแต่ถ้าหากว่าทั่วไปเนี่ยครับ เราคิดซะว่าเป็นมลพิษซะเป็นมลภาวะซะ นะเพราะว่าเรากับเขา มันเกี่ยวข้องอะไรกันเนี่ย ใช่ไหมเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเพื่อนร่วม ถนนหนทาง เพื่อนร่วมกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ประมาณนั้นนะเพราะว่า เขาคือเขาวิธีคิดง่ายๆเขาคือเขาเราคือเรา ถ้าเรากับเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กันในลักษณะอย่างเช่นสามีภรรยาอย่างเงี้ยหรือว่า พี่น้อง หรือว่า แม่ลูกพ่อลูกอะไรนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าไม่อยู่ในกรอบนี้ เราก็ถือว่า ก็ก็ ไม่น่าจะเป็นกังวลนะ นะอย่าเอาสิ่งนั้นมาเป็น เป็นตัวอุปสรรคของความรู้สึกของเราผมว่านะ ทำให้ได้อย่างเงี้ยฮะแต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะทำอะไรประชดประชันเขาต่อนะฮะ ยิ้มเขาไว้ ทำทีเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่จะเป็นลักษณะเป็นการประชดประชัน นะ เหมือนกับแบ่งภาวะทางใจเราเป็นสองความรู้สึก รู้สึกที่หนึ่งคือตัวเรา รู้สึกที่สองก็คือเกี่ยวข้องกัน เป็นแค่เพื่อนร่วมงาน อย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่งานสองสิ่งที่จะมาเชื่อมโยงกันเขามาทางนี้เราไปทางนี้เชื่อมเป็นงาน ก็ก็นัดหมายเวลากันให้เอง ทำเวลาให้มันตรงซะ คนไหนที่มาก่อนมาหลังหรือว่านัดหมายเวลาไม่เข้าเป้าประมาณนะแล้วก็คุยกันเรื่องตรงนั้น นะฮะส่วนมากแล้วเพื่อนร่วมงานก็มักจะคนก็จะกินแรงกันแหละกัน นะเดี๋ยวผมก็เจอมาเยอะพวกนี้ กินแรงยิ่งเราไม่พูดไม่จา เราจะทำงานได้มากๆนะเขาก็ยิ่งใช้งานหนัก ก็ดีเราได้ความรู้ได้ความสามารถเห็นไหมแล้วก็ได้ตรงนี้ คนที่เขาไม่ทำเขาก็ไม่เป็นอะไร แต่เราทำมามากเราก็ได้มากเห็นไหมข้อสรุปของเราก็ได้เยอะถ้าเราคิดเช่นที่ว่านี้ ผมว่านะส่วนตัวผมแล้ว ผมก็บอกว่า แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะพูดอะไรก็ตามที ถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับตัวเรา อันประกอบไปด้วยเรื่องงานเรื่องส่วนตัว ของเรา เราก็ไม่น่าจะ มามา หยิบมาเป็นประเด็นในการที่จะมาทำให้เราเนี่ยสูญเสียความรู้สึกในส่วนตัวส่วนตัว ผมว่านะ นี่คือวิธีการ ในการที่จะทำอย่างไร นะที่จะป้องกันมลพิษ ที่มาทางหูได้ ใช้วิธีนี้ครับ นะส่วนผมนะ ส่วนท่านนั้นก็ลองไปใช้ดูให้มันเกิดประโยชน์เอาเองก็แล้วกันนะครับ เอามีอีกไหม นะสำหรับท่านที่ เห็นถ่ายทอดสดให้ดูให้อะไรนากันก็ดีครับเรื่องนี้ มีอีกไหมทวนอีกไหมเมื่อกี้เนี่ย ตอบคำถามได้ชัดไหมเนี่ย หรือว่าเข้าป่าไป <laughs> เอาเชิญอย่าช้าผมชอบนะ ผมชอบให้ถาม ผมชอบเพราะว่า มันเป็นปัจจุบันดี มันงั้นเรียลไทม์มันก็มีประโยชน์ตรงนี้ครับจะชอบ ชอบให้ถาม จะได้แชร์ มันจะได้ง่าย อย่างน้อยสุดผมก็ถือว่าเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วพอที่เป็น มีประสบการณ์หลายอย่าง ที่จะมาวางเป็นพื้นฐานให้ สำหรับคนรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลาน หรือว่ารุ่นเดียวกันนี่ก็ได้ที่อยู่หน้าจอด้วยกันบางที บางท่านบางทีไม่มีหลักใช่ไหมฮะก็หลักการที่ให้ไว้ไปบอกลูกหลานสืบต่อไปข้างบ้านท่านลูกหลานท่านอะไรครับมันก็สื่อมันก็จะไปอย่างนั้นได้เอง เก็บทีน้อยทีน้อยครับผมว่านะ เอามีไหมเก็บตกในวันนี้ แค่นี้พอมั้ย นะ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ ขอเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับที่ ติดตามอย่าลืมสามคำนี้ฮะเพราะว่าสามคำนี้ต่อไปนี่มันก็จะกลายเป็น เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ ไงง่ายๆ สามคำนี้ก็คือง่ายๆพระธรรม แล้วก็พระเจ้าแล้วก็พลังงานที่บริสุทธิ์สามสิ่งนี้มันเป็น three in one นะครับ มาถึงวันนี้ ผมว่าใช้ได้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับในสิ่งที่ผมนำมาใช้ พอไหมครับโอเคถ้าพอแล้วก็
คุณทำดีบอกว่าขอทำน้ำด้วยครับ
อุ้ย เออไอเรื่องน้ำขอเล่าให้ฟังนี้ดีกว่า เรื่องน้ำง่ายๆครับ พอเวลาผมทำรายการเนี่ยฮะหยิบน้ำอะไรเป็นขวดเป็นขันเป็นกะละมังอะไรก็จับเอาไว้หนีบเอาไว้ นะ เพียงแค่หนีบเอาไว้นะครับฟังฟังไปเลยครับมันพลังนี่มันจะซึมซับเข้ามันไปเอง ประหลาดประหลาดครับ แต่ถ้าหากผมจะพูดให้เป็นเรื่องมันราวก็คือผมใช้คำว่าทุกโมเลกุลของน้ำที่ท่านจับอยู่นั่นแหละครับ สัมผัสและกอดอยู่นั่นแหละครับ นะฮะ ทุกโมเลกุลของน้ำจะเท่ากับโมเลกุลของผู้ที่กอดอยู่ ให้ คือโลกโลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนย่อของโลก เห็นไหมฮะเรากับโลกเป็นหนึ่งเดียวกัน